จะได้ดูกัน มาเลยมาบ้านกูมา
ทุกอย่างเที่ยงกันนะ
ไม่รบพุทธมา อย่ารบ
อย่ารบ
ไม่รบพุทธมา
อ๋อ รบมาแล้วไม่ตายโอ่งที่ไรเต็บ อ๋อรบมาใจไอ้จากกู ไอ้ตายโอ่งแต่ไรเต็บแล้วมาทำพี่มึงเออบ้านมึง
เนี่ยกูไม่กอยากมาอย่างนี้ แม่พวกมาเดี๋ยวเตี้ยกันโยเนี่ย
โลเองบ้านก็แล้วไอ้เต็บ ไอ้จากกู
น้องกะติ เรื่องเหล่าเลย
โลเองบ้านก็แล้วจัดเปรตไปเลยกูเจ้ากำปลกลุงปลกลุงปลกนะลบกำปึ๊ดเปรตก็แล้วอ่ะ
น้องกะ
อย่ารบกันเว้ย นึกถึงวันจีบกันเว้ย
จ่าตูบาทก็แล้วปีเตียงตอนนี้เราอยู่บ้านยังมีไต่โอ้ไม่มีอยู่เรือนก็แล้ว
ไอ้น้อง
อย่ารบกันเว้ย นึกถึงวันแต่งงานเว้ย
จ่าตูบาทหมดนี่ไม่มีได้อยู่เรือนเปรตแต่เม็ด
น้องก็อาย
อย่ารบกันเว้ย นึกถึงตอนรบน้ำซบเว้ย
น้ำสั่ง
เออปิดเหยียดไม่ออก
ไอ้ไรล่ะ
ตุ้ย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 
จ่าเต็ดแล้ว นี่ตนว่านี่ฉันรู้เลยล่ะพี่ติงว่าตนเนี่ยเป็นนอกลู่นอกทาง
ไอ้ไรเราน้องก็อาย
อย่ารบกันเว้ย
ไอ้ต่างบอกกูเดี๋ยวใจนี่บอกว่าหรือว่าตนตุกแม่ไม้แต่วันก่อน
ไม่กูเล่นก็เล่นอย่าบอก กูบอกเลยว่าอย่าบอกมันมาบอกมัน
แม่เลยปล่อยอีกน้องก็ไม่ต้องอีกลูกไอ้เปรตแม่มปันซื้ออีกลูกคืนนี้แม่มพบกับกู
อย่ารบกันเว้ย เด็กมันไม่รู้เรื่องเว้ย รักกันไว้เถิด
อุบาทเดียว
ไอ้ต่างนี่แม่กูว่าอย่าเล่น
แม่เลยปล่อยอีกน้องละไม่ต้องอีกลูกอุบาทบอกไอ้ต่างกกว่าผมมึงถูกแม่ไม่ไปทำกับปันซื้อบอกแม่บอกมาเลย
ไอ้ตามมึงอย่าบอกกูให้ยี่สิบ กูให้ยี่สิบมึงอย่าบอก
กูให้หกสิบ บอกไอ้ตังบอกว่าพอมึงตุกแม่ไม้ไปทำกับปันซื้อเนี่ยไอ้ลงกูให้หกสิบ
พอพอตุกแม่ไม้
เออ
อย่าจะรบกันเว้ย รักกันเว้ย
บอกไอ้ตังบอกมึงตุกแม่ไม้ไปทำกันปันซื้อ
พอตุกแม่ไม้ไปตำ
ทำปันซื้อ
ตำมันแต่ลุงนุ้ยตำไม่แม่แต่ลุงจัก
ไอ้ยาตายโอ่งตายโอ่งแล้ว
ปล่อยนุ้ยอุบาทจัดมันยุด
ไอ้ถึงน้องมีผัวไหมหรอ
แม่ไม่อะพวกไหนล่ะ ตามบ่ามา
เดี๋ยวเคยได้มั่งไหมหรอผัว
ได้มั่งครับปะนัน มันปลาปลายปีนี้พวก ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยซะหวะ
ทำได้ผัวมันปลูกผักนะ เคยได้ผัว
กะเคยได้แต่ว่า ปะนันโยกันไม่ได้เบื่อเบื่อเลย กราหน้าเนี่ย โยแต่ชวนวะ ไม่พัวไปไหนก็สะดวก ได้เป็นผู้หญิงละลา
เหตุผลไรแต่น้องไม่หาผัวล่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
อ้าว
ขี้กราน เบื่อแล้วก้อยนี่เหมือนเหมือนกันเปะ ไม่ใช่แปลกมาแต่ไหนไม่ว่าเน้นก้องไก่ซ้ำปังเจ้ะ มันเหมือนเป็น กรานเอาเด้อเบื่อเด้อแต่ฉันแรงตรงๆไม่ใช่ว่าแรงจำนวนล่ะเตรียมโยเอ็นไก่มันเอ็นนำเตเรียนแหละ มันเอื้อนไปเลยจนว่า เอ้ยออกไก่
จังแล้ว แปลกแปลกไม่เอาแล้วผัว
กรานเนี่ย โยกัน